สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วครับผมงวดเมื่อวานนี้นะ สามตัวบน หก เก้า ห้า สองตัวล่าง หก เก้า หก เก้า เก้า ห้า ไม่มีเลย ให้ศูนย์กับหนึ่งไม่มาเลย เสียดายมาก เสียดาย เน้น หนึ่งหกศูนย์หก นะ ออกมา หกเก้าเก้าหก เอ่อ ตัวเด่นนะครับก็จะมี เก้าศูนย์หนึ่ง นะ มี เก้าศูนย์หนึ่ง ผมไปเอาศูนย์กับหนึ่ง เอาศูนย์กับหนึ่งตัดเก้าทิ้งไป ไม่มาเลย อ่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับงวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่ แก้มือใหม่ทุกคน หุ้นดาวโจนส์นะครับเด่นวันนี้ วันนี้ก็ยังจะเป็นตัวเดิมนะทุกคน หนึ่งกับศูนย์นะ หนึ่งกับศูนย์ตัวเดิม ก็สูตร สูตรออกมาแบบนี้นะ หนึ่งห้าครับผม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด ตัวกันนะครับก็จะมี หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์สี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้านะครับผม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า นะครับผมนะ ก็ขอให้มีหนึ่งกับศูนย์มา มีเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมนะ ตัดเก้าทิ้งไปเลย ไม่ใช่ตัดเนี่ย เอา เอาเก้ามาเป็นตัวเจาะนะ หนึ่งเก้า แล้วก็ศูนย์เก้า ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัวก็หนึ่งเลยครับผมนะ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้า วันนี้ก็ขอให้มีหนึ่งมาแล้วกัน ดาวโจนส์ปกติกับดาวโจนส์ วี พี ก็ ฟันหนึ่งเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะ ขอให้มีขอให้มาครับผมวันนี้ขอให้แก้มือได้ หนึ่งกับศูนย์นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ